ล่าสุดนี้คือคดีน้องชมพู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องชมพู่นี่จบไปยังใกล้ยัง
ยังแต่มีคำตอบให้แน่นอนให้ใจเย็นๆมีแน่นอน
มีแล้วเหรอ มีแน่นอนไม่ช้าด้วยใช่ไหม
มีแน่นอน ก็คือช้าเร็วเนี่ย timing เนี่ยตอนนี้อยู่ฝั่งเรา
เหรอ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่ม kick off
อ่าฮะ
timing จะไปอยู่ฝั่งนู้น
เออ
เพราะฉะนั้น timing สำคัญ
timing สำคัญแต่ว่าโอ้ยข่าวอย่างเรื่องคดีน้องชมพู่มีสารพัดสารพันเลยในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยบางครั้งโอนเอียงไปไหมตามกระแสข่าวเฮ้ยอันนี้มันออกมาอย่างนี้เราหลักฐานเราเป็นอย่างนี้เราต้องทำใจยังไง
ใช่ ก็เราต้องหาข้อเท็จจริงก่อน
ครับ
ว่าเหตุและผลที่มันออกมาอย่างนั้นเพราะอะไร
แต่บางทีข้อเท็จจริงมันไม่ได้ 100% ไง
ไม่ได้ 100%
เราได้อยู่ส่วนหนึ่ง
เราต้องชั่ง เราก็ต้องชั่ง
อันนี้อยู่ที่ความเป็นมืออาชีพแล้ว
ใช่อยู่ที่ว่าเราจะเป็นคนดูแล้วก็สรุปเราจะกำหนด direction ไปทางไหน
ครับ
ในรายละเอียดเนี่ยก็จะให้ทีมงานทำแต่การกำหนดทิศทางเราต้องเป็นคน
ครับ
ร่วมกับเขาตัดสินใจ
ครับ
ร่วมกับเขาตัดสินใจ
ครับ
โดยเฉพาะการรวบรวมพยานหลักฐาน
แต่เราเคยไหมว่าเราสรุปผิดจับคนผิด
โชคดีที่ยังไม่เคย
นะ
ครับเพราะว่าคืออะไรที่เราไม่มั่นใจเราไม่ทำ
ครับ
แต่บางครั้งอย่างที่บอกถึงจุดต้องตัดสินใจเนี่ยข้อมูลมีเท่าไหร่ก็ต้องเดินหน้า
ครับ ใช่
อันนี้ก็ต้องเอาเซนส์ตัวเอง
ไอ้เครื่องตรวจการพูดเท็จนี่ช่วยได้จริงๆไหม
ก็ช่วยได้
ไอ้ lie detector ช่วยได้แค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์
ช่วยได้อยู่ที่ว่ามีการไปหลอกเครื่อง lie detector หรือเปล่า
เหรอ
ครับ
ไป reset มันได้เหรอ
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการ
ใช่ hack มันได้
หล
hack มันได้
อกทาง YouTube เยอะแยะเลยไปเปิดดูได้เลยว่าทำแบบไหน
แต่ท่านไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมในการสอบสวน
เคยครับ
เคยเลย
เคยใช้
แต่ไม่ใช่ถือว่าเป็นหลักฐานที่ตัดสินอะไร
มันต้องฟังประกอบ
ครับ
แต่ว่าวิธีการใช้เราก็ต้องมีเทคนิค
ครับ
เราต้องมีเทคนิคเราต้องรู้
อืม
timing ว่าจะใช้ช่วงไหนเวลาไหน
อืม อืม
การตั้งคำถามเป็นยังไง
ครับ
การตั้งคำถามสำคัญ ใช่เพราะงานสืบสวนเนี่ย ต้องตั้งคำถามว่าทำไมด้วย
อืมอืมอืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมให้การอย่างนี้